สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาทำคลิปแรนดอม อัปเดตดวงความรักของคุณกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณและความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ และหมอขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ กดปุ่ม Super Thanks ให้หมอเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่าครู ขอขอบพระคุณมากนะคะที่สนับสนุนช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง คำทำนายเลยนะคะ หมอได้สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าต้นคลิปเนี่ยที่ที่สับไพ่แล้วเลือกไพ่ออกมาเนี่ย มันหายไปกับ memory อะค่ะ พอดีหมอซื้อเมมใหม่มาเปลี่ยนแล้วมันไม่อ่านข้อมูล แต่ไม่เป็นไร เพราะมันหายไปแค่ช่วงเวลาต้นเท่านั้นเอง แต่ไพ่หลักทั้งห้าใบยังคงอยู่ เราเดินหน้าต่อกันได้เลยค่ะ ซึ่งแว็บแรกที่หมอเห็นเนี่ย รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีมาก ดีสมกับที่ เปิดมาในวันปีใหม่ แล้วเรื่องราวสตอรี่เนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของใครก็ตาม แต่มันดีจังเลยอะเท่าที่หมอดูภาพรวมอะนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้พลังงานคุณเป็น The Magician เลยนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว คุณน่ะ อาจจะเคยทำงานในความสัมพันธ์มาหนักมาก เคยเป็นคนที่พยายาม จะฉุดรั้งหรือประคองความรักให้มัน ให้มันไปต่อให้ได้อะเพราะคุณเป็นคนที่รักคนยาก แต่ถ้าคุณ ตัดสินใจที่จะรักแล้ว คุณก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากเขาเลย คุณน่ะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่เก่งรอบด้านเลย เป็นคนที่ ใครๆก็ชื่นชม คุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะด้วยนะคะ ด้วยบุคลิก ด้วยรูปร่างหน้าตา ด้วยสไตล์ ด้วยความเป็นคุณเนี่ย คุณดูดีไปหมดเลยอ่ะ คุณมีเสน่ห์มาก ถึงขั้นที่ว่าคุณเล่นตัวได้เลยแหละ คุณจึงเป็นคนที่รักคนยาก เพราะว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะมาก แต่คุณก็ ไม่ค่อยถูกใจใคร คุณยังไม่ค่อยรู้สึกว่าคุณจะรักใคร หรืออยากจะ จับมือไปด้วยกันตลอดชีวิต คุณยังรู้สึกว่าที่ผ่านมามันยังไม่ใช่อะ คุณน่ะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่ง พูดจาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะ เป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนที่น่ารัก ทำงานเก่งด้วย มีความรอบรู้และรู้จริงด้วย คุณรู้ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม คุณชอบจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะ เอาจริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายอะ ถ้าเลือกได้อะ คุณอยากจะปลีกวิเวกมาอยู่คนเดียวเงียบๆดีกว่า นอนฟังเพลง นอนคิด หรืออ่านหนังสือ หรือทำอะไรส่วนตัวไปเพลินๆน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณแฮปปี้ คุณไม่ชอบสังคมที่มันวุ่นวาย หรือใส่หน้ากากเข้าหากัน คุณเป็นคนฉลาด และดูคุณ และดูคนออก ใครมายังไงคุณรู้ทันเขาหมดอะ เพียงแต่คุณจะพูดหรือไม่พูด มันอีกเรื่องหนึ่ง ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเป็นฝ่ายต้องพยายาม อยู่ฝ่ายเดียว ต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์ ต้องคอย อ่า ห่วงใยใส่ใจหรือคิดถึงเขา คุณกับเขาอะ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ มีความเป็นไปได้สูงที่คุณคบอยู่กับคนต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนจากคุณ หรือคนที่มีพื้นฐาน ความคิด ศาสนา วัฒนธรรม เชื้อชาติสัญชาติที่แตกต่างจากคุณมากๆ แต่คุณกับเขาอ่ะ ก็เข้ากันได้ดีนะคะ มันมีเรื่องเดียวคือเรื่องระยะทางอ่ะ มันทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ติดต่อกันยาก เพราะเวลามันไม่ตรงกัน และงานเขาก็ยุ่ง งานของคุณก็ยุ่ง ไอ้การที่จะกลับมาพูดมาคุยกันอ่ะ มันก็กลายเป็นเงียบไปซะเฉยๆ การที่จะมาเริ่มต้นคุยกัน การที่จะมาทำดีให้กัน มันเป็นไปได้ยากนะ ในที่ผ่านๆมา คุณก็เก่ง เขาก็เก่ง เขาเองก็น่าจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเขาเดินทางบ่อยเนี่ย แล้วแถมยังอยู่ไกลจากคุณอีก มันยิ่งทำให้ความรักเนี่ยมัน มันลงตัวยากอะ กว่าจะได้มาเจอกัน กว่าจะได้มาพูดคุยกัน กว่าจะได้มาจีบกัน กว่าจะได้มาทำสิ่งดีๆให้กัน มัน ที่ผ่านมามันดูแบบ มันดูแบบยุ่งยากไปหมดเลยอะ คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะได้แบบพูดคุยกับเขาอีก เพราะมันไกลกันอะ คุณก็ได้แต่แบบนิ่งเงียบอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ในฝั่งของเขานะคะ เขาอะเป็นคนที่ตั้งอกตั้งใจทำงานมาก เป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน เขาน่าจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง หรือถ้าทำงานในองค์กรน่ะ ก็น่าจะมีตำแหน่งระดับผู้บริหารที่ให้คุณให้โทษหรือมีอำนาจในการตัดสินใจสิ่งต่างๆได้ในองค์กรทีเดียว เขาเป็นคนที่เก่ง มี มีวาทศิลป์ดี เขาอะคิดถึงคุณมากนะคะ เขาอยากมาหาคุณ เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขา เขาอะถึงขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน ไม่ได้พูดคุยกัน หรือเงียบใส่กันไป เขาอึดอัดมากที่เขาทำอะไรไม่ได้ ในช่วงเวลานั้น เขาเครียด เขานอนไม่หลับเลยนะคะ เขา เขาทุกข์ทรมานใจมาก เขารู้สึกว่าเขาเหงา เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างเขาในทุกช่วงเวลาของชีวิต เขาอยากคืนดีกับคุณนะคะ คนคนนี้ จริงๆ เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้คนหนึ่งทีเดียว มีอีโก้สูงเนื่องจากเขามีพลังงานของความเป็นผู้นำ มีพลังงานของของความเป็น masculine คือพลังงานของเพศชายอยู่เยอะ มันทำให้เขาเป็นคนที่ อ่า มีอีโก้อะ เพราะว่าด้วย character ด้วยนิสัยเขาก็เป็นคนที่แบบมีลักษณะของความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยว เก่ง มีบารมี เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อย ไม่ค่อยยิ้ม เป็นคนหน้านิ่งๆ มันทำให้คนอื่นก็แทบจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปหากับเขาด้วย เพราะเวลาคนคนนี้โกรธขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะคะ แต่เขาอะยอมคุณคนเดียว เขาใจดีกับคุณคนเดียว แต่ลองถ้าเขาแบบบทจะงอนหรือบทจะงี่เง่าเอาแต่ใจ เขาก็จะเงียบ เขาก็จะดื้อ เขาก็จะแบบเงียบใส่คุณอย่างเงี้ย เหมือนไม่ง้อคุณน่ะ แต่ในความที่ไม่ง้อคุณน่ะ เขาก็ไม่มีความสุขเลยสักวันนะ เขาส่องตามส่องตามดูคุณอยู่ตลอดในทุกสื่อโซเชียล เขาอะมีความหวังว่าเขาอะจะได้กลับมาเจอคุณ เขาอยากมาเฉลิมฉลองกับคุณในช่วงเทศกาลต่างๆ เขาอยากมีคุณในชีวิตของเขาตลอดไป เขาคิดฝันถึงว่าแบบ เออ เขาจะเดินทางมาหาคุณ พาคุณไปทานอาหารอร่อย พาคุณไปปิกนิก พาคุณไปท่องเที่ยว แล้วเขามีของขวัญมาให้คุณด้วย ให้คุณเซอร์ไพรส์ เขาเตรียมของไว้มากมายให้กับคุณนะ เขาเห็นอะไรเขาก็นึกถึงคุณไปหมดเลยอะ เขาอยากติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะเงียบใส่กัน หรือบล็อกกัน หรือไม่ หรือห่างกันไปนานแล้ว หรือเพิ่งห่างกันไป ให้รู้ไว้เถอะว่าเขาอะ คิดถึงคุณมากๆ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะ เขาเครียด เขานอนไม่หลับ เขากลุ้มใจ ไม่รู้จะทำไงดีที่จะได้พูดคุยกับคุณ บางคู่บางเคสเนี่ย เขาอะอยากแต่งงานกับคุณเลยนะคะ เขาคิดถึงขนาดนั้นเลยอะ เขาอยากมาดูแลคุณ เขาอยากมาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วอยากจะปรึกษาหารือกับคุณเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนที่ไม่มีสถานะ เขาก็อยากจะขอคุณเป็นแฟนให้มีสถานะที่ชัดเจน ถ้าเคยเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วห่างกันไปเงียบกันไป เขาอะจะกลับมาขอคุณ แบบ เหมือนมั่นหมายแต่งงานได้เลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่อะ จะได้เป็นรักที่มั่นคงด้วยนะคะ เป็นรักที่ดีที่สุด เป็นความรักที่มัน มันต้องผ่านอุปสรรคมากมายเพื่อทดสอบ ความรักระหว่างคุณ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา ระยะทางที่ทำให้คุณต้องห่างกันไป ต้องเงียบจากกันไป ยากๆอ่ะ ในการที่จะต้องติดต่อสื่อสารกัน แต่ มันไม่เคยทำให้ คุณทั้งคู่หมดรักกันได้เลย คุณ จะได้รักแท้ รักที่ดีที่สุด รักที่เปรียบเสมือน ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดสรรให้กับคุณ บางคนอาจจะเคยขอ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้พบเจอคู่แท้ คู่ที่ดี คู่ที่จะมาอยู่ด้วยกันตลอดไปจนแก่จนเฒ่า เป็นคู่ที่เป็นคู่บุญบารมี อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ต่างคนต่างใส่ใจกัน ต่างคนต่างช่วยกัน พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกัน เรียนรู้กัน คุณกำลังจะได้นะคะ เพราะเขาอะ จะกลับเข้ามา เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงๆ คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้นะคะ ลองถ้าเขาตัดสินใจแล้วอะ เขาไม่เปลี่ยนไม่ว่าหนทางข้างหน้ามันจะยากแค่ไหน จะมีอุปสรรคแค่ไหน คุณจะรักเขาหรือไม่ หรือ หรือจะมีใครเข้ามาจีบคุณเป็นคู่แข่งกับเขา เขาก็ไม่กลัวนะคะ เขาอะ รักคุณมาก และเขาอะจะทำให้คุณเห็น ว่าเขาอะ สามารถดูแลคุณได้ และเขาอะจะทำให้คุณได้รู้ว่าเขาอะ รักคุณมานานแล้ว แล้วก็รักคุณแบบมั่นคงด้วย ยากที่จะแบบ จบกันไปได้อะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมาก มากเกินกว่าที่จะอธิบายได้เลย เขาไม่เคยรู้สึกผูกพันแบบนี้กับใครมาก่อน และเขาก็ไม่เคยรู้สึกว่าเขาจะจะรักใครได้ขนาดนี้มาก่อน เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะ น่าจะเป็นคู่แท้กันมาหลายภพหลายชาติ เพราะเวลาที่เขาเจอคุณ เขาก็ตกหลุมรักในตัวคุณทันที รักแบบไม่มีเหตุผล ในฝั่งของคุณเองก็เช่นกัน คุณเองก็ ไม่เคยลืมเขาได้เลยอะ แม้ว่าคุณจะเงียบๆ นิ่งๆ โฟกัสในเรื่องงานเรื่องการแทน แต่ลึกๆแล้ว คุณก็รอเขา คุณก็อยากกลับไปคืนดีกับเขา เพราะคุณทั้งคู่อะ คือคู่ที่จักรวาลจัดสรรจริงๆ ยังไงก็หนีกันไม่พ้น เป็นคู่ที่เป็นคู่บุญบารมี เป็นคู่ที่จะมาได้ครองคู่กันในชาติภพนี้จริงๆ และคุณกับเขา จะได้ลงเอยกันแบบถูกต้องตามจารีตประเพณีของคุณและของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติไหน นับถือศาสนาอะไร มีวัฒนธรรมยังไง เดี๋ยวคุณจะได้ มา พูดคุยกัน ตกลงกัน แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ชัดเจน แหม แรนดอมนี้นี่จบสวยนะคะ ดูว่าคุณจะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขด้วย ได้แต่งงานเป็นครอบครัวกัน ได้พูดจา อ่า ทั้งสองฝ่าย เขาก็จะมาพูดเจรจากับครอบครัวคุณ แล้วก็จะพาคุณไปเจอกับครอบครัวเขา แล้วก็จะมีภาพของการแต่งงานเกิดขึ้นมาด้วย เขา เขาคิดไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาจะแต่งงานอ่ะ คู่ของเขาก็คือคุณเท่านั้น และคนนี้ลงมือทำจริงด้วย อืม เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนเก่ง และยิ่งคุณรักตัวเองนะ เขายิ่งชอบมาก เขายิ่งอยากมาดูแลคนเก่งแบบคุณเลยอ่ะ เขาอยากปกป้องดูแลคุณ เขาอยากมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ ขอให้ได้พบกันเร็วๆ ขอให้ได้กลับมารียูเนียนกันเร็วๆ ขอให้กลับมาคืนดีกันเร็วๆ ขอให้ได้พบเจอกันจริงๆ เร็วๆ และได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ